สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง JBK Shadow วันนี้ผมจะมารีวิว กล้องติดหมวกกันน็อกว่าผมติดในตำแหน่งไหน และมีอุปกรณ์อะไรบ้างหนึ่งเลยครับ ที่จะมีก็ต้องมีหมวกกันน็อกก่อน ซึ่งหมวกกันน็อกนี้ผมใช้เป็นของ NHK นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวกล้องผมจะใช้เป็นกล้องตัวนี้ นี่นะครับ ผมใช้เป็นกล้อง DJI Osmo 4 นะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วอุปกรณ์ที่ผมใช้นะ จะมีตัวขาปรับกล้อง ขาปรับตำแหน่งของกล้องนะครับ เป็นของ Motowolf นะครับ ตัวนี้ชุดนี้ ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นของตัวกล้องมัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีติดยังไง มาดูจากตัวหมวกก่อนเลย นะตัวหมวกก็จะมาประมาณนี้ มันแล้วแต่ทรงหมวกแต่ละคนนะ แต่ละรุ่น แต่หมวกทรงนี้ผมติดอยู่กลางเลย จะเป็นในตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกขาตัวจับกล้องมัน จะเป็นตัวนี้ มันจะเป็นตัวนี้ ลักษณะนี้เลย จะเป็นแบบนี้เพียวๆ แล้วก็มี 3M ตรงนี้ และ ผมไม่ได้ใช้ epoxy ที่จะเข้าปั้นแล้วก็เข้าขึ้นรูปติดตรงนี้นะ บางคนเขาจะใช้ epoxy เนี่ย ปั้นก่อน ปั้นแล้วก็ติดขึ้นรูปตรงนี้ แล้วก็เอา ไอ้ตัวเนี้ย แปะเข้าไป มันก็จะโผล่ขึ้นมานิดนึง จาก epoxy แต่ของผมไม่ได้ใช้ epoxy ผมจะมาบอกว่าผมใช้อะไร ผมใช้ตัวนี้ ติดเข้าไปเลย เนี่ยแกะ 3M ออกปุ๊บ แล้วก็แตะเข้าไป มันจะไม่อยู่ มันจะไม่แน่นไม่อยู่เลย ทีนี้ ผมใช้วิธีนี้ นะกล้องไม่โฟกัส เห็นข้างๆนี้ไหม ที่เป็นขุ่นๆใสๆเนี่ย รอบๆเลย เนี่ย รอบๆเลย ผมใช้ เป็นซิลิโคนยิงตู้ปลา เอาตัวนี้แตะไปก่อน อันนี้ แปะเข้าไปให้มันได้ระดับก่อน วัดดูระดับแตะเข้าไป ปุ๊บ แล้วเราก็พอได้ตำแหน่งปุ๊บ เราก็เอาซิลิโคน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ว่าใช้ซิลิโคนตัวไหน นี่ แล้วเราก็ยิงซิลิโคนเนี่ย ยิงอัดเข้าไปข้างในนี่ก่อนปื๊ดให้มันเต็ม ยิงอัดเข้าไป ให้เต็มเนี่ย เต็มปุ๊บ แล้วเราก็ เนี่ยปาดเอานิ้วเนี่ยปาด ให้มันเก็บงานปาดปุ๊บ แล้วก็อย่างเงี้ยเสร็จแล้ว แล้วก็รอให้มันแห้ง พอมันแห้งปุ๊บ มันจะเหนียวแน่นเลย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะว่าความเหนียวความแน่นมันขนาดไหน อ่ะ งัดจนนี่ นี่คือความเหนียวมันเหนียวมาก แทบไม่หลุดเลย แบบ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงไอตัวขาจับกล้องมัน ตัวนี้ ผมจะใช้เป็นแบบนี้นะฮะ โครงสร้างมันก็จะประมาณนี้ คนอื่นเขาจะไอตัวกล้องเขาจะอยู่ตรงกลางเลย ตัวกล้องเนี่ยเขาจะอยู่กลางๆเลยอยู่ประมาณนี้ ครับ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างหมวก แต่ผมคิดว่ามัน มุมภาพมันจะไม่กึ่งกลางผมก็เลยใช้ตัวเนี้ย ปรับ ทำทรงนี้ให้มันนี่เวลาติด ผมจะบอก เวลาติดปุ๊บมันจะ ออกมาทางนี้นิดนึง ทางซ้ายมือ เพื่อเรามองตรงๆกล้องเลนส์กล้องนี่มันจะอยู่กึ่งกลางพอดี นะ จะอยู่กึ่งกลาง ระหว่างหมวก ตัวเลนส์กล้องมัน แต่ตัวกล้องมันจะเยื้องๆออกทางนี้ ไปฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วแต่คนใช้นะบางคนเขาก็ใช้แบบเป็นงวงอ่ะเป็นเหมือนงวงช้างอ่ะ อันเดียวก็เสียบเข้าไปแล้วก็ติดตัวกล้องส่วนในขาจับนี้ก็จะเป็นขาจับของมันนะครับ ของเนี่ยตัวกล้องมันส่วนในตัวนี้เราไปซื้อแยกมา โอเค ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องไมค์ ว่าไมค์เราใช้เป็นไมค์ตัวไหนติดยังไงครับไมค์ก็อยู่ใต้หมวก อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมออกมาให้ดูก่อน นี่ จะอยู่ในหมวกนะครับไมค์ นี่เลย ส่วนไมค์ผมจะใช้เป็นไมค์ของโบย่า ตัวนี้ แล้วก็จะมีใส่ ตอนแรกอะผมใส่เป็นแค่ฟองน้ำอย่างนี้แต่ยังว่าเสียงมันยังจะมีลมเข้าอยู่ผมก็เลยซื้อ ไอ้ตัวนี้ ตัวตัดเสียงลมแยกแต่ผมยังไม่ได้ลองใส่นะเดี๋ยวจะมาเทสลองใส่ ระหว่างใส่ แค่นวม เนี้ย กับ ใส่ตัวตัดเสียงลมเนี่ยว่าจะเป็นยังไง และอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าเราใช้เป็นไมค์ตัวนี้ กับกล้องตัวนี้มันจะใช้เป็นตูดไทซีนะครับ นี่ จะเป็นตูดไทซีเราก็ต้องแปลง นี่ไอตัวนี้แปลงเป็นแปลงแจ็ค ตัวนี้มันจะเป็นแจ็ค 3.5 แปลงมาเป็น Type C ซึ่งตัวนี้ก็ซื้อแยก กับสายตัวไมค์ BOYA เป็นของยี่ห้อนี้ Saramonic เราก็ซื้อแยกมาเพื่อให้เราเสียบกับตัวกล้องได้ นี่นะ นี่เราก็จะเสียบตัวกล้องได้ ใช้ได้ดีนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ลิงก์ที่อุปกรณ์ทุกอย่าง ต่อไปการใส่ ไอตัวไมค์เนี่ยใส่กับหมวก ก็เราก็ยัดเข้าไปในหมวก เราแล้วแต่อันนี้มันก็เป็นเทคนิคในการใส่แต่ละคนนะบางคนก็ ยัดใส่ข้างๆนวมตรงนี้ หรือบางคนก็ไปเก็บไว้ข้างหลังตรงนี้ แต่ผมใช้แบบนี้ อันนี้เป็นตัว Type C ผมก็จะยัดอยู่ประมาณนี้ ยัดเข้าข้างนวมไปเลย ส่วนไอตัวไม้เนี่ย ตัวหัวไม้เนี่ยผมจะยัดไว้อีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ผมยัดไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ปิดนวมไว้ อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะยัดไว้เหมือนเดิมข้างนวม และไอตัวไม้นี่ นี่นะไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ย อันนี้คือตัวไม้มันผมจะยัดเข้านี่เลย ข้างๆนวม ยัดไว้นี่ ไว้จะอยู่ข้างในนี้ นี่เอาวางไว้อย่างนี้เลย เราก็เก็บสายอย่างเงี้ยเก็บสายให้เรียบร้อย และส่วนสายตัวเนี้ย เราต้องโผล่ออกมาเพื่อที่จะเอาไว้เสียบตัวกล้อง เดี๋ยวผมทำให้ดู จะอยู่ประมาณนี้ ในองค์ประกอบมัน สายตัวนี้ เก็บมานี่ มันก็จะยื่นออกมาระยงระยางนิดนึง จะอยู่ในลักษณะนี้เลย ตัวนี้เราก็เก็บให้มันตึงๆหน่อยนะ นี่เราก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ในการ ติดตั้งและตำแหน่งมัน นี่มันก็จะอยู่สภาพนี้ เลนส์อย่างเลนส์กล้องเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างหมวก เพื่อองศาของภาพมันจะตรง เหมือนสายตาเรามองมันก็จะได้ตรง แต่ถ้าเราติดตัวกล้องเนี่ยให้อยู่กึ่งกลางในภาพมันจะเห็นเป็นเอียงๆนิดนึง ผมก็เลยเลือกที่แบบให้มันเลนส์มันตรงระหว่างหมวกดีกว่า ก็นี่แหละไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะไปลอง test ภาพ แล้วก็ test ไอตัวไมค์ที่ใส่นวมกับ ใส่ตัวเก็บลมเนี่ย ดูว่ามันจะตัดลมได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปขี่รถ test ดูในมุมภาพแล้วก็ เสียงของหมวกกันน็อก เสียงของไมค์ โอเคครับ